ผญาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบาน มวลซืน
สวัสดีครับ ผมครูเวียงวรเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับ ผมบริสอนเมเกตครับ ขึ้นต้นด้วยแค้นไล่โป้ใส่
โปใส่
ไล่โป้ใส่
พ่อเป่าโปใส่พวกฝรั่งก็ง่วงปุ๊บเกันเลยเว้ยแสดงว่ามันฟังต้องหูมันจังน้อยอยู่ได้นี่
ครับ จังหวะเล่าใจ
อ่ามันจังหวะเล่าใจ
แต่ว่าไอ้หมอลำเคียนมักสิเอาไล่โป้ใส่เป็นลำสร้างสรรค์
อืม เมื่ออืม
โอม โอผู้ใดเสียง
อืม
ขึ้นขึ้นข้อของหมอลำเคียนเออ
หมอลำเคียนลำหยนลำตุนลำทางลำเอาสร้างเอามาเงินลอยใส่กระเป๋า
พูดอะ
แต่กี้ใบลอยนี่วานคักเด้
ครับที่สุดแล้ว
บัดซุมือนี่มันมีใบพันพุ่นยังบ่ทันอุ่นใจอยู่ จังว่าอยากให้พวกเฮานี่ถนอมชีวิตชีวาพี่น้อง
ครับ
อินทรีย์ชีวภาพ ขจัดวัชพืชคู่เวียงนี่ มันเสียพี่น้องอายุยืนเสียให้พี่น้องบ่เป็นอันตราย ทั้งคนทั้งหมูหมากาไก่ใส่เดือนบ่เป็นอันตรายขีดใส่ผักแต่หญ้าก็ได้บ่ตายก็บ่ตายหญ้าก็หญ้าตาย ขีดหามือก็ตายคันมองไหนมันเขียวอยู่ ให้ไปขีดตื้มอีกคันมือที่หกหญ้าบ่ทันตาย พี่น้องมาขาคู่เวียงตายเตะๆนี่คือของแท้
ครับก็สวยคุณเวียงเลยนะครับเด้อบ่เคยขออีหยังดอกครับขอน้ำพีน้ำรองนี่ละ
ว่า ครับผม แมน อ่า
เอาต่อไปเป็นพญาเสนอมือนี้คำว่าเป็นยิ่งไห่ทำเนียมน้ำไก่
อืม
ไก่มันสร้างฝักสร้างป้องปองเลี้ยงใหญ่สูง
ธรรมเนียมนี่แปลว่าแบบแผน นั่นบ่แม่นแต่คนได้สิเป็นตัวอย่างสัตว์อะ
ครับ
สัตว์ก็เป็นตัวอย่างคนใดดอกเตอร์ดีสอน ไก่นี่มันออกแล้วมันเลี้ยงลูกมันได้ฟักแล้วออกมา ขนาดลูกเป็ด มันก็ยังเอาไปเลี้ยง
เป็ดเป็นผู้ใครไก่เป็นเป็นผู้ฝัก
อืม
ขี่กระดักกระเดียนเป็นผู้เลี้ยง
เชียเรียนเรียนเป็นผู้เลี้ยง
บุญสิได้แก้ไผ
นั่นล่ะ
นั่นมันได้น้ำกันนั่นแหละ
คือว่าหมายความว่า
ได้น้ำกัน
ไก่ฟักเป็ดออกมา มันก็หลงเนี่ยซุมือนี่นกมันเพียงจื้อพอจื้อแม่มันได้ดอกเตอร์ดีสอน
เพราะหยัง
เพราะว่ามันจำน้ำลาย
โอ
นกมันไปหาเหยื่อมาได้ปั๊บมันหยอดใส่ปากลูกมัน
อ่า
มันจำน้ำลายแม่มันได้มิฉะนั้นผู้ใดอยากให้หมูหมากาไก่ลึงนี่ อมอาหารซะก่อนน้ำลายเฮานี่ย้อนใส่ปากนกปากกา มันก็สิลึงเฮา
โอ้คือยังหมาพันปักผมเลี้ยงไว้เนาะ
แม่น
โอ้โห
มันหลงนึกว่ามันพ่อมันแม่มันจะได้
โอ้ยมันมันยางไปเสมันแนมน้ำตัว
จำกินได้ ครับ
มันแนมน้ำหมาไหมเลี้ยงหมาฮักหมาวะ
เจ้านกนอนี่แน่กะเว้าเอ่ยละเชะเออเอ่ยเจ้านกเจ้านกกะเว้าเอ่ยไข่ไว้ให้แม่กาฝัก แม่กานอนี่แน่ก็หลงรัก แม่กานอนี่แน่ก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทรคาบเอาคาบเอาเหยื่อมาปอน ถนอมไว้ถนอมไว้ในรังนอนเสน่ห์ดรดิสอนไข่กาฝัก
อันนี้ตอนเป็นคู่รองให้นักเรียนฟังบ่
ครับ เป็นคู่รองให้นักเรียนฟัง
เป็นคู่อยู่ดนบ่ได้ก่อ
เป็นคู่อยู่แปดปี
ปาโตเงินเดือนเท่าไหร่สตาร์ทออก
ล่า สตาร์ทกับเก้าร้อยเราได้หลายอยู่ด้วย
ปาโต จบปกสเตี้ยหรือสูง
ปกสสูง
ปกสสูงมันสูงมันอยู่อยู่สั้นไหนสูงจะเกินว่าสูง
ครับ <laughs> มันมีปกสต้นนี่เขาเอิ้นว่าปกสแอเขาว่าปกสเตี้ย
ปกสเตี้ย อ่า
เฮียนอีกสองปีได้ปกสสูง
แล้วไปเฮียนอีกสองปีได้กสบ
เฮียนอ่าเฮียนอีกสองปีได้กสบผมก็จบกสบแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปด
คุณอ่ะ อยู่มหาลัยศรีนครินทร์หมดเลยเรื่อง
อ่า ครับศรีนครินทร์
สารคาม
เปลี่ยนสองเทีย
มา
ตะกี้เป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษาอ่าวิทยาเขต
มหาสารคาม
มหาสารคาม ต่อมามาเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ครับ อันไหนเก่งก็กันมาเนี่ย
ทอกันนั่นละ
ว่ากัน
คู่กับผู้เก่านี่แหละเปลี่ยนแต่ซื้อ
เออ
อืมต่อมามหาวิทยาลัยนี่ก็มาเปลี่ยนชื่อไม่เป็นมหาวิทยาลัย
เอาละ
มหาสารคาม
ครับ
นักเรียนหลายหมื่นคนเดียวนี่
โอ้เดินมีหัวคณะแพทย์
ครับผม
หลานสาวผมสอบของแพทยศาสตร์ได้
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เปลี่ยนเป็นมหาลัยมหาสารคาม
ครับผม
แต่ว่าก็เกิดมาจากกำเนิดจากมหาลัยราชภัฏนั่นละ
ครับผม
จากวิทยาลัยคู่มันคลอดออกมาเป็นสิ
ครับ
ครับ เสริมเสริมกันไปเมืองมหาสารคามเป็นเมืองตักกศิลา
ได้ เจ้าวิไลคู่ ครับ มีมหาวิทยาลัย
เป็นเมืองปราดราชบัณฑิต
ครับ เมืองเหลนตะกี้ก็เป็นเมืองปาดปาดงัว
ปราดงัว
ครับผม
ครับ เป็นยิ่งไห้ทำเนียมน้ำไก่ไก่มันสั่งฝักสั่งปอง
มันนี่ อืม
ปองลูกให้ใหญ่สูงว่าไงสมัย
ครับผม
ครับมื้อนี้สมควรกับเวลาสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับ
ผะหยาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบาน มวลซืน